สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่สถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ หรือสพรค่ะ ได้จัดกิจกรรมสร้างเสริมการเรียนรู้ในหัวข้อละครไทยมายาคติ หรือเสียงสะท้อน ณ ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการค่ะ หม่อมหลวงนรานุกูลชุมพล ผู้จัดละครผู้กำกับบริษัทจักรีเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ได้มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย เชื่อมโยงกระบวนการเรียนรู้ร่วมสมัย ผ่านการเล่าเรื่องบทละครโทรทัศน์อิงประวัติศาสตร์ โดยสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน และปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ หม่อมหลวงนรานุกูลชุมพลได้กล่าวว่าละครไทยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งก็คือละครนอกและละครใน ก่อนที่ละครจะเข้ามาสู่โทรทัศน์ในปัจจุบัน แต่เดิมนั้นละครจะเป็นละครที่ออกอากาศสด ทำให้นักแสดงต้องอาศัยการจำบทที่แม่นยำ และการมีไหวพริบที่ดีอีกด้วย ทั้งนี้การดูละครนอกจากจะเพลิดเพลินแล้ว ควรดูและมองว่าละครเรื่องนี้ให้ข้อคิดอย่างไร
ทีวีเพราะว่าทีวีช่วงแรกๆจะมีไม่ไม่กี่บ้านก็คือที่มี นี่เป็นลักษณะคือช่องช่องสี่บางขุนพรหมที่อยู่ตรงตรงนี้ค่ะคือธนาคารแบงก์ชาติปัจจุบันนี้นั่นเอง
คำถามว่าคาดหวังอะไรกับมุมมองของคนดู นะเราคาดหวังอะไรอยากให้คนดูได้อะไรนะครับสำหรับผมในฐานะที่เป็นผู้กำกับเป็นคนเบื้องหลัง รับผิดชอบในการผลิตละครโทรทัศน์นะฮะก็อยากให้คนดูนั้นได้ดูละครแล้วไม่อยากให้มันผ่านเลยไปเป็นเพียงแค่สิ่งที่เป็นเครื่องมือของสันทนาการให้เราบันเทิงใจพักผ่อนเพียงแค่นั้นนะครับอยากให้เราได้ศึกษาและมองสิ่งที่ละครเรื่องนั้นๆได้แฝงให้แง่คิดและก็สาระให้เราได้คิดตามว่าละครเรื่องนึงนั้นน่ะอาจจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองนะครับในมิติที่เราอาจจะมองข้ามไปหรืออาจสิ่งที่เรา ไม่เข้าใจหรือไม่เคยรู้เลยนะครับสิ่งที่ละครได้ทำผมเชื่อมั่นว่าคนเบื้องหลังทุกคนเนี่ยได้ตั้งใจที่จะสอดแทรกสาระนะครับและความตั้งใจของละครนั้นๆสู่สายตาแต่หวังว่าผู้ชมนั้นจะเป็นผู้ชมที่ชมไม่ได้เพียงความเพลิดเพลินอย่างเดียวให้ศึกษาดูละครแล้วก็มองย้อนดูตัวเราแค่นั้นแหละครับคุณก็จะได้มิติมุมมองที่ดีๆมากมายและก็ทำให้รู้สึกว่าละครไม่ใช่เป็นเรื่องของน้ำเน่าละครไม่ใช่เป็นเพียงแค่สิ่งประโลมโลกแต่ละครเป็นมากกว่านั้นละครเป็นเหมือนวิถีชีวิตและมีความสำคัญกับมนุษยชาตินะครับ ละครเนี่ยมีความเป็นมาเกี่ยวพันอะไรกับประวัติศาสตร์อย่างไร ละครโทรทัศน์ไทยเนี่ยหลายเรื่องที่ได้อิงประวัติศาสตร์นะฮะหรือแฝงในช่วงยุคของประวัติศาสตร์มากมาย ถ้าเราได้รู้ประวัติศาสตร์นะฮะเราก็จะได้รู้เรื่องราวในอดีตนะฮะของรากเหง้าบรรพบุรุษของเรา ในห้วงแต่ละห้วงจะผ่านห้วงยุคสมัยใดก็ตามทำให้เราได้เห็นอะไรครับ มุมมองทั้ง วิถีชีวิตอัตลักษณ์นะครับ แล้วก็ความคิดนะครับ และสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็นภูมิคุ้มกันนะครับ ที่คนในยุคเราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น สามารถที่จะเอาสิ่งที่ผมกล่าวดังกล่าวนั้นน่ะเอามาปรับใช้ในยุคปัจจุบันได้ทำให้เราทำไมครับก้าวไปและก็เดินไปอย่างมีทิศทาง นั่นเนี่ยครับสิ่งที่ประวัติศาสตร์ทำให้เราได้รู้ว่าถ้าเราได้ดูละครและได้เห็นถึงประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็จะได้รู้เรียนข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต และข้อดีในอดีตเอามาบังคับ แล้วก็ให้เรานั้นได้เดินไปในปัจจุบันอย่างมีทิศทางครับผม เป็นละครที่
อีกทั้งการดูละครแล้วอาจจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบตัวละครในทางที่ไม่ดี ทั้งนี้ทางผู้จัดละครจะต้องมีสติในการนำเสนอออกไปว่ามีอิทธิพลต่อผู้ชมมากน้อยเพียงใดในทุกเพศทุกวัย ดังนั้นทางด้านผู้จัดละครจะต้องคิดเตรียมตัว หาข้อมูลให้ดี และสะท้อนสิ่งดีๆให้สังคมได้รับรู้
ต้องจำบทเก่งพูดบทสดได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้และที่สำคัญต้องพูดและโน้มนะละครก็เหมือนชีวิตเรามองละครมองเรานะครับ ละครมีส่วนอย่างมากในการกระตุ้นนะครับเชิงพฤติกรรมความคิด จิตสำนึกนะครับและทำให้เกิดการเลียนแบบนะครับทีนี้ในฐานะผู้จัดละครนั้นเราจะมีสำนึกอย่างไรในการที่จะนำเสนอละครแน่นอนครับคนที่เป็นคนเบื้องหลังนั้นก็เปรียบเสมือนถ้าเราขับขับรถเนี่ยก็เปรียบเสมือนเหมือนคนขับ คนขับต้องขับรถแล้วก็พาทุกคนที่อยู่ในรถนั้นไปสู่เส้นทางสู่เป้าหมายด้วยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพคนขับต้องมีสติ ใช่ไหมครับคนขับต้องมีความไม่ประมาทนะครับเช่นเดียวกันครับคนทำละครก็ต้องมีสติสติว่าสิ่งที่เราได้นำเสนอออกไปนั้นมันมีอิทธิพลต่อคนดูมากมายในทุกเจนไม่ว่าเด็กเล็กผู้ใหญ่คนแก่ผู้ชราอะไรต่างๆแล้วเราจะทำยังไงเราต้องใช้สติครับสติที่ว่าควรไตร่ตรองด้วยวิชาชีพและความรู้ที่เราเรียนมาว่าไม่ควรนำเสนอในสิ่งที่มันล่อแหลมนะครับหรือที่มันจะเป็นภัยหรือที่มันจะส่งผล feedback ต่อสังคมในเชิงลบนะครับและเราควรทำอะไรเราสามารถมีคนเก่งๆมากมายในบ้านในเมืองนักคิดนักเขียนบทประพันธ์อะไรต่างๆเนี่ย เราก็คิดและทำการบ้านในมุมมองที่มันดีๆและสะท้อนสิ่งดีๆออกมาให้สังคมได้รับรู้มองแต่สิ่งดีๆแต่ไม่ใช่หมายความว่าสิ่งไม่ดีนั้นเราจะไม่สะท้อนเราสะท้อนครับแต่คงไม่เอามาเป็นตัวชูและให้ความสำคัญโดดเด่นเกินเรื่องของความดีงามก็เท่านั้นเองครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมฝากไปสรุปก็คือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังและเกี่ยวพันในการทำละครโทรทัศน์ไทยควรจะมีสติและทำด้วยความมีสำนึก เห็นคนร่วมชาติคือพี่น้องของเราญาติของเราและพ่อแม่ของเราครับผม